สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องผมอีกครั้งหนึงนะครับ ในคลิปนี้ก็จะอยู่ในโปรแกรม Photoshop นะครับ แล้วก็ผมจะมาบอก ห้า วิธีนะครับในการสร้าง thumbnail นะครับที่ดึงดูดให้คนคลิกวิดีโอนะครับ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือการใช้ภาพที่มีความชัดเจนแล้วก็น่าสนใจนะครับ พยายามเลือกภาพที่มีคุณภาพรายละเอียดสูงนะครับ แล้วก็สื่อถึงเนื้อหาของวิดีโอได้ชัดเจนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าสิ่งแรกที่ทุกคนเนี่ยมาคลิกวิดีโอดูอ่ะส่วนใหญ่เราจะดู thumbnail เป็นอันดับแรกเนาะเอ่อข้อที่สองนะครับก็คือพยายามนะครับเพิ่มข้อความที่ดึงดูดนะครับใส่ข้อความสั้นๆ อาจจะไม่ต้องยาวมากนะครับ เพื่อสื่อถึงเอ่อเนื้อหาภายในวิดีโอของเราให้สามารถหยุดนิ้วของคนดูให้มาดูคลิปวิดีโอของเราได้นะครับ อาจจะใช้เป็นฟอนต์ใหญ่ๆอ่านง่ายแล้วก็โดดเด่นนะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือเราจะต้องพยายามใช้สีที่ตัดกันนะครับ เพื่อทำให้ข้อความกับพื้นหลังเนี่ยมันเข้าใจไหมมันเหมือนแบบอย่างดูตัวอย่างเนี่ยนะครับ แล้วก็ข้อความสีขาวเนาะเพื่อเขาเรียกว่าเป็นที่ทำให้แบบเราอ่านง่ายนะครับ ข้อที่สี่นะครับก็คือใส่อารมณ์แล้วก็ปฏิกิริยานะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติเป็นคอนเทนต์ที่แบบตลกตลกหน่อยก็พยายามใส่ mood ที่มันฮาๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมผมไม่ได้ <laughs> ถ้าผมเป็นอย่างของตัดต่อวิดีโอเนี่ยก็จะแบบวิธีการทำซับไตเติลสองภาษานะครับ แม้ว่าเนื้อหาข้างในมันจะจะไม่ได้แบบถูกใจหลาย ๆ คนบ้างนะครับ เพราะว่าเพิ่งอ่านคอมเมนต์มาเนาะก็ประมาณนี้นะ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายก็คือพยายามให้เราเนี่ยรักษาความสอดคล้องระหว่างการออกแบบ thumbnail กับคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมโดนติมานะครับ ก็ก็ก็อันนี้ก็เป็น ห้า วิธีนะครับที่ที่จะมาสรุปให้คนทำ YouTube ว่าเราเนี่ยจะต้องทำยังไงให้แบบ thumbnail ของเราเป็นที่ดึงดูดกับผู้ชมของเรานะครับ ก็คลิปวิดีโอในวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะก็หวังว่าจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถไปออกแบบปกได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาบอกโน้ตฮาวอะไร แต่ก็จะมาบอกวิธีการมากกว่า แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็ถ้าคลิปนี้ไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ